สัตวแพทย์เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของอาการป่วยทางระบบประสาทของงูเหลือมตัวนี้อาจจะติดเชื้อจากไวรัสนะฮะโอ้โห
อืม อ๋อ อา
แล้วก็ได้รับเชื้อแบคทีเรียในช่วงลอกคราบนะฮะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ
ค่ะ
ก่อให้เกิดอาการชักนะฮะหมุนวนไปวนมานะครับเป็นอาการป่วยระยะสุดท้ายนะครับคราวนี้ฮะย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเจองูตัวนี้ครับคนงานถางป่าก็บอกว่าขณะที่กำลังจะไปถางป่าได้ยินเสียงดังแกกๆมันเสียงอะไรเนี่ยฮะพอมองดูดีๆกลับพบว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่นะเลื้อยผ่านหน้าตนเองไปก็เลยไปแจ้งเจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของบ้านก็แจ้งพี่กู้ภัยนะครับแล้วเจ้าของบ้านก็บอกนะครับว่าตั้งใจคนงานมาถางป่าเพราะกลัวจะมีงูแต่ก็พบงูจริงๆนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับถือว่ายังโชคดีนะฮะที่สามารถเจอได้ทันนะฮะถ้าไม่เจอนี่นะฮะไม่รู้ว่านอกจากในป่าแล้วที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยเผลอๆอาจจะไปอยู่ในห้องนอนหรือว่าห้องน้ำเหมือนที่เรานำเสนอข่าวมาก่อนหน้า
ค่ะ อืม อา